ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่ชอบ ดี ไอ วาย ทุกท่านนะครับ รถท่านใดมีปัญหาแบบนี้บ้างครับ ก็คือที่รอบเดินเบานะฮะ ไม่ วัดรอบของพวกเราจะสวิงขึ้นสวิงลงเป็นจังหวะสม่ำเสมอแบบนี้นะครับ ย้ำนะครับว่าต้องสม่ำเสมอ ก็คือขึ้นลงขึ้นลงเหมือนมีใครไปเหยียบคันเร่งให้อย่างนั้นนะแต่จริงๆเราไม่ได้ทำอะไร คือปัญหานี้แก้แก้ไขไม่ยากครับ แล้วก็ราคาถูกด้วย สามารถทำได้เองนะครับ ปัญหาก็จะมีมาจากสองอย่างนะ อย่าง อ่า อย่างแรกเลยคือ Map Sensor Map Sensor ก็จะมีสายสัญญาณสามเส้นนะฮะ ก็จะมีไฟบวกไฟลบแล้วก็ไฟสัญญาณ แต่ถ้าไฟบวกหรือไฟลบขาดเนี่ยมันก็คือไฟ Engine จะโชว์นะครับ แต่ถ้าไฟสัญญาณ ไม่ได้ขาด แต่ว่าสัญญาณผิดพลาดอะไรพวกนี้ มันไม่โชว์ อันนี้อาจจะเป็นปัญหารองนะฮะ แต่ปัญหาหลักอีกอันนึงคือตัว พี ซี วี ฮะ ก็คือ Pressure Control Valve ก็คือทำหน้าที่ควบคุมแรงดันระหว่างในตัวเครื่องยนต์กับ ท่อร่วม ไอ ดี นะครับ ทีนี้ปัญหาตัวเนี้ยแก้ไขได้ไม่ยากครับ ตัว Map Sensor อาจจะต้องวัดไฟเป็นวัดอะไรเป็นนะฮะ แต่ว่าพอดีคลิปคลิปที่แล้วผมก็ทำ Map Sensor ไว้ แต่บางทีมันต่อสายลำบาก รถผมเป็น Honda City ต่อสายลำบากผมก็เลยไม่ได้ต่อให้นะ เพียงแต่วัดค่า resistance มันเองนะฮะ ก็อาจจะพอ ให้เราดูเป็นตัวอย่างได้นะ แต่ว่าใช้ปฏิบัติจริงควรต่อสาย วัดสัญญาณจริงๆของมันนะฮะ แต่ อันอันสำคัญก็คือ พี ซี วี พี ซี วี เนี่ยตรวจเช็คได้ไม่ยากครับ ว่ามันเสีย ก็อย่างที่บอกไปนะคือมันควบคุมแรงดันภายในห้องเครื่องยนต์กับ ท่อร่วม ไอ ดี แต่ถ้ามันตัน ท่อยางที่ต่อกับมันตัน หรือตัวมันสปริงหัก ทำให้การควบคุม แรงดันภายในไม่ได้ มันจะส่งผลไปที่ตัว Map Sensor ฮะ Map Sensor ก็จะรับสัญญาณที่ผิดพลาด ก็ส่งสัญญาณไปที่ อี ซี ยู อี ซี ยู ก็สั่งจ่ายน้ำมัน มาก น้อย ก็มีผลไปทำให้ตัวเดินเบาอะเปิดขึ้นเปิดลง ทำให้มันเป็นอย่างนั้นนะฮะ ทีนี้วิธีเช็คง่ายๆว่า พี ซี วี มันเสียหรือเปล่านะ เบื้องต้นนะรอบต้องสวิงแบบนี้นะครับ ข้อสองก็คือไปเปิดใต้กรองอากาศดูนะฮะ เมื่อเมื่อแรงดันมันผิดพลาดมันจะมีน้ำมัน ไหลตามท่อแล้วไปกองกันอยู่ใต้กรองอากาศเป็นน้ำมันเครื่องนะฮะเยิ้มเยิ้มไปหมดเลย แล้วปีกผีเสื้อก็จะเยิ้มไปด้วยน้ำมัน อีกอันนึงก็คือ ให้ไปตรวจดู ฝาตรงที่เราเติมน้ำมันเครื่องแล้วที่ฝาวาล์วจะมีตัวจุดเติมน้ำมันเครื่องของเราอยู่ ขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่ให้ไปเปิดฝาวาล์วดูนะครับ มันจะมีควัน มีพวกไอเสียพุ่งออกจากฝา ซึ่งแรงดันข้างในมันผิดปกติ มันทำให้แรงดัน ที่ลอดจากแหวนพวกไอเสีย พวกแรงดันไอไอเสียจะพุ่งออกฝาวาล์วพุ่งออกเยอะด้วยนะฮะ พวก พี ซี วี วาล์วเสียส่วนใหญ่มันก็จะเป็นรถ รถอายุเยอะหน่อยนะฮะ ก็คือไม่ใช่รถใหม่ฮะ มันมีโอกาสเสียได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครคิดว่าแบบเปิดฝาตรงท่อ ฝาตรงที่เติมน้ำมันไอพุ่งขึ้นออกมาอย่าคิดว่าเครื่องยนต์หลวมมากนะ แต่มันอาจจะเป็นที่ พี ซี วาล์วมันเสียก็ได้ แต่ไอ เรื่องของไอเสียลอดแหวนมันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งรถเก่าๆก็ต้องมีอยู่แล้วนะฮะ ก็ไปเช็คดู ทีนี้การแก้ไขนะครับ ถ้าเป็นปัญหาที่ แมปเซนเซอร์ เนี่ยก็ลองไปหาซื้อก็ได้ของแท้ก็จะอาจจะอยู่แถวห้าร้อยนะ ถ้าของ ของจีนอาจจะร้อย ร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมเคยทดลองเอามาทดลองเอามาใช้นะก็มีของ Honda City เอามาใส่ ของ Civic เอามาใส่ ของ Accord เอามาใส่ ใช้ด้วยกันได้หมดนะ แต่คนละเบอร์ก็จริงแต่ใช้ด้วยกันได้ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ส่วน ในลักษณะของ พี ซี วี เสีย ก็ซื้อใหม่ครับ คือถ้าเสียซื้อใหม่เลยเนี่ย ผมจำได้ว่าผมซื้อมาในราคาสักร้อยห้าสิบหรือสองร้อยห้าสิบเนี่ยไม่แน่ใจ ซึ่ง ถ้ามันเสียเนี่ย มันก็เปลี่ยนไม่ยาก ถ้าดึงออกตรงๆ ใส่สายอะไรให้มันเดิมเหมือนเดิมนะ เพียงแต่ว่าคุณต้องไปหาให้เจอมันอยู่ตรงไหน คือรถแต่ละตัวมันอาจจะอยู่ไม่เหมือนกัน เหมือนกับแมปเซนเซอร์ฮะ ถ้า Civic เนี่ย ต่อสายไฟอะไรง่ายก็เช็ค เช็คสัญญาณอะไรได้ง่าย แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆอาจจะไป อย่าง Honda City อย่างเงี้ย มันจะซ่อนอยู่หลังทำอะไรได้ยาก แต่มันก็ ลองทำได้นะฮะ ถ้า ไม่อยากทำก็เข้าอู่ไปฮะ แล้วก็ชี้เป้าให้เขาเลย มันก็จะไม่ไม่เกิดความยุ่งยากหรือ เสียเวลากับช่างเท่าไหร่นักฮะ ปัญหาบางอย่างเนี่ย แก้ไขได้ไม่ยากเราก็ทำเองได้ลองทำดู แต่ว่าไอ้ วิธีการที่มันส่งสัญญาณมันผิดพลาดเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามคลิปนะฮะ ซึ่งอันเนี้ย ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรสำหรับนัก ดี ไอ วาย นะครับ ขอให้สนุกกับการศึกษาและการแก้ไขนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้ามันผิดพลาดยังไงก็ หรือมีอะไรแนะนำผมก็แนะนำได้เลยนะครับ ตามข้างล่างนะคอมเมนต์มาได้เลย ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ